Barbie Silkstone หรือชื่อทางการว่า Barbie Fashion Model Collection หรือ บี เอฟ เอ็ม ซี คือตุ๊กตาบาร์บี้ระดับพรีเมียม ที่ออกแบบมาเพื่อกลุ่มนักสะสม เปิดตัวในปี สองพัน โดย Mattel ภายใต้การออกแบบของโรเบิร์ต เบส โดดเด่นด้วยสไตล์แฟชั่นย้อนยุคจากยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถ่ายทอดเสน่ห์หญิงสาววินเทจอย่างมีรสนิยม จุดเด่นของตุ๊กตานี้อยู่ที่วัสดุพิเศษ Silkstone ซึ่งเป็นพลาสติกผสมเรซินให้ผิวสัมผัสคล้ายฟอร์สเลน มีน้ำหนักแน่น หรูหรา รายละเอียดทุกจุดถูกออกแบบอย่างประณีต ทั้งหน้าที่ paint ด้วยมือ เสื้อผ้า เครื่องประดับ และจัดวางในกล่องอย่างสวยหรู โดยแต่ละรุ่นผลิตจำนวนจำกัด ทำให้มีมูลค่าสะสมสูง และเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก Barbie Silkstone ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันตลอดช่วงปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบ แต่ละปีจะมีการออกแบบใหม่ไม่ซ้ำกัน เช่นรุ่น Lingerie One รุ่น Delphine รุ่น Classic Black Dress ที่สะท้อนความงามแบบวินเทจอย่างมีสไตล์ นอกจากรุ่นหลักแล้วยังมีรุ่นย่อยที่ผลิตเฉพาะงานแฟร์ งานประมูล หรือเป็นรุ่นพิเศษเฉพาะบางประเทศ เช่น Lucky Charm จากงานแฟร์ที่มาดริด รวมถึงมีการออกแบบเป็นชุด gift set และ playset ที่รวมฉากหรืออุปกรณ์ต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ในปี สองพันยี่สิบ Mattel ได้ปิดฉากรุ่นนี้ลงอย่างสวยงาม ด้วยรุ่น The Gala Base เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ตลอด สอง ทศวรรษ Barbie Silkstone จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงามแบบคลาสสิก และมีคุณค่าทางการสะสมอย่างแท้จริง และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ Mattel ได้นำ Barbie Silkstone กลับมาผลิตอีกครั้ง เพื่อฉลองครบรอบ หกสิบห้า ปีของ Barbie โดยยังคงใช้วัสดุ Silkstone เช่นเดิม แต่ปรับเป็น body แบบขยับได้ รุ่นที่ออกใหม่ได้แก่ รุ่น Sapphire Anniversary ปี สองพันยี่สิบสี่ ฉลองครบรอบ หกสิบห้า ปี รุ่น บี เอฟ เอ็ม ซี Dolls ทู ปี สองพันยี่สิบสี่ และรุ่น บี เอฟ เอ็ม ซี Doll ทรี ปี สองพันยี่สิบห้า ตุ๊กตาทั้งหมดผลิตจำนวนจำกัด จำหน่ายผ่านเว็บ Mattel Creations เท่านั้น